คนไปพ้นทุกข์นะสิ่งที่ทำให้คนพ้นทุกข์นั่นก็คือความรู้ทางจิตวิญญาณ นะการเดินทางไปสู่นิพพานในชาติปัจจุบัน นั่นคือตัวที่สำคัญยิ่งกว่า แต่คนเดี๋ยวนี้ อะไรก็ผิดอะไรก็บาปนะบอกเป็นหมอดูเป็นเปรตตีความผิดนั่นคือแม่มด ในหนังสือนั้นน่ะจริงๆจริงๆหมอดูอ่ะ ไม่ได้เป็นเปรตหมอดูบางคนหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยกล่าวไว้นานแล้วว่าไปเจอหมอดูบนดาวดึงส์เทวโลกหมอดูคนนั้นฝึกสมาธิจนไปจิตไปโผล่บนดาวดึงส์เทวโลก
เดี๋ยวก็จะวัดความดัน
หลายๆคนก็ชอบพูดไง นะไปเอาหนังสือพุทธวจนะมาตีความผิดมันก็ผิดไปหมดอ้าวถามได้คนละหนึ่งคำถามจัดของขวัญมาพวกเจ้าทั้งหลาย ข้าจะเล่าให้ฟัง นะอ่ะ ก็อย่างที่เล่าอ่ะ ถามว่า ระหว่างพุทธวจนะกับข้อปฏิบัติอันไหนมันดีกว่ากันนะ ข้อปฏิบัติแล้วถามว่าปฏิบัติถึงกันหรือยัง การที่เคารพรูปพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการเคารพอะไรรูปเราเคารพพระพุทธเจ้ากราบไหว้เพราะความเคารพ เราเอาไว้เป็นตัวแทนเหมือนพ่อเหมือนแม่สวัสดีนะครับนะเราเอาไว้เป็นตัวแทนสวัสดีนะครับคุณปุ๊กกี้ นะเข้ามาแล้วก็สวัสดีครับนะกติกาเหมือนเดิมครับจัดของขวัญและตอบได้ผมพูดเลยนะผมกล้าพูดเลยว่าอะไรรู้ไหม คนที่เชื่อบางอย่างว่าทำลายศาสนาพุทธเนี่ยทำลายนะบ่อนทำลายเนี่ยก็จะไปลงนรกกันหมดนะลงนรกเพราะอะไรเพราะว่าของสมบัติที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้มนุษย์จริงๆนั้นคืออะไรสมาธิฌาน4ฌาน8นิพพาน1นะสุขายปัสสโกสารพิญโยเตวิโชรปโตสัมพิทายาน นี่เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าจริงๆ ข้อวัดปฏิบัติอย่างอื่นนะมันเป็นแค่เพียงข้ออะไรลวงตานะให้คนหลงอยู่ในโลก ถ้าจะไม่ให้ลวงตาคือต้องเรียนกรรมฐานสิ ขนาดฌาน4ยังไม่ได้เลย กล่าวด่าผู้อื่นว่าร้ายผู้อื่นนั่นก็ผิดแล้วนะกรรมบท10รู้จักกรรมบทไหมกรรมบทคือการว่าร้ายการให้ร้ายผู้อื่นนะสวัสดีนะครับคุณปุ๊กกี้สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะ เข้ามากันได้นะครับถามได้คนละหนึ่งคำถามครับจัดของขวัญมาเดี๋ยวจะตอบให้พวกเจ้าทั้งหลายนะ นะเข้ามากันแล้วก็ถามกันได้นะไม่ใช่นิ่งเงียบนะเมื่อวานก็เข้ามา ผมบอกเลยนะ ผมบล็อกไปหลาย หลายคนแล้วเมื่อวานนี้ ทั้งที่ว่าเข้ามาเนี่ยบางทีเนี่ยผมพูดตรงเลยว่า ผมเดินทางสายกรรมฐานมากกว่าพุทธวจนะจริงๆไม่ได้อ่านว่าพุทธวจนะ นะลองไปอ่านดูดิมีอาจารย์คนหนึ่งเมื่อวานเนี่ยเขามาตั้งคำถามผมก็นั่งคิดในใจตามแกแล้ว แกสอนระดับมหาวิทยาลัยมันก็มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหมคนเราเนี่ยมันมีสภาวะจิตสามารถฝึกได้แต่คนเราบางคนเขาก็ฟังแค่เปลือกภายนอก คือ